สวัสดีครับกล้า สวัสดีครับ จอดก่อนได้ไหมลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ชม เมื่อกี้กล้าขี่รถจักรยานแล้วก็เป่าสูลม
เป่าลมจักรยานเหรอลูก เมื่อกี้มันแบนเหรอครับ
มันไม่แบน
แล้วใครเป่าให้
พ่อ
โอเค โอ้ ได้กี่รอบแล้วครับนี่
กี่รอบแล้วลูก
ได้กี่รอบแล้วครับ โอ้โห เอาสุดแรงเลย เก่งจัง เก่งจัง
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร
เสียงตัดหญ้าครับ เสียงรถตัดหญ้านะ
ถ่าย ถ่าย
ถ่ายเหรอ <laughs> ถ่ายด้วยเหรอ โอเค โอเค เห็นตัดหญ้าก็จะให้ถ่ายนะ เออ ครับ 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 เดี๋ยวป้าถ่ายนะ กล้าปั่นไปเลย กล้าปั่นไปเลยครับ ชม ชวนชม <coughs> ยังสวยอยู่นะคะผู้ชม วันนี้อัปเดตชวนชมที่บ้านยายนะคะ น้องกล้าแวะมา แวะมาหาคุณยายอีกแล้วนะครับ วันนี้ ชวนชมเป็นไงลูก สวยไหมเนี่ย ทำไมต้นนี้มีสองสีล่ะ กล้าเห็นไหมสีอะไรบ้าง
สีชมพูคู่กับสีเขียว
ฮะ ดอกมันนะ ดอกชวนชมมาสีอะไรบ้างครับ ไปหยิบไปจับดูหน่อยดิ สีอะไร อันนี้สีอะไรลูก ชี้ดูหน่อย
สีชมพู
นี่สีแดงไม่ใช่เหรอลูก
สีแดง
ครับ อันเนี้ยสีแดงเนาะ แอะ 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 โอ้ สูงกว่ากล้าตั้งเยอะแหละ ข้างบนสีชมพูใช่ไหมลูก
ข้างบนสีชมพู
สีชมพู สีชมพู ครับ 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 อันนี้สีแดงกระถางนี้อยู่ เนี่ย อยู่ไม่สูงตัวนี้
พ่อครับ เพราะว่ามันติดนะพ่อ พ่อ
ติดอะไรครับ ถอยหลังได้ไหมอะ ถอยหลังเป็นไหมครับ รถติด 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 <laughs> ปั่นถอยหลังได้ไหมครับ
พ่อครับ รถติดอะ รถจักรยาน
ก็ต้องถอย
ถอยไป ถอยไป ถ้ารถติดก็ถอยหลังออกมานะครับ ไปเลย ต้นนี้ก็ยังสวยอยู่นะคะผู้ชม ชวนชม ชวนชม ชวนชมค่ะ สวยสดใสเหมือนเดิม นะคะ นี่มะกอก มะกอกค่ะ มะกอกก็อร่อยแล้วนะคะ นี่กำลังกรอบเลยล่ะค่ะเนี่ย กรอบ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  มะกอกนี่ดกอยู่นะคะ ลูกดกลูกดกนะคะมะกอก เด็ดไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ เก็บไปรอบหนึ่งแล้ว อันนี้ก็มีใหม่แล้วนะคะ อัปเดตสวนยายนะคะ ผู้ชม อัปเดต อัปเดตค่ะ มีอะไรบ้าง มะนาว มะนาวค่ะ มะนาวก็ลูกโตแล้ว มะนาว โตขึ้นเยอะแล้วนะคะ มะนาว โอ้ ตรงนี้มีอะไรคะเนี่ย รังนกกระจิบอยู่ตรงนี้นะคะ อุ้ย มีลูกนกด้วย ใช่หรือเปล่านี่ โอ้ย อุ้ย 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 เอ้ย มีนกกระจิบ มีนกกระจิบผู้ชม อุ้ย อุ้ย เรียกน้องกล้ามาดูดีกว่า เนี่ยค่ะผู้ชมค่ะ โอ้ ธรรมชาติ ธรรมชาติ ยังเป็นตัวแดงๆอยู่ มันชะเง้อคอมองหาแม่มันแน่ๆเลย โอ้ นี่ค่ะผู้ชม มันอยู่ต้นมะนาวนะคะ มันอยู่ต้นมะนาว โอ้ย ดีจังเลย เดี๋ยวเราจะหาบันไดสูงๆมายืนดูมุมข้างบนเขานะคะผู้ชม เดี๋ยวสักครู่นะคะ โอ้โห นกกระจิบน้อย นี่นะคะ แล้วก็เรามาดูอะไรอีกนะ เดี๋ยวจะดูมุมสูงอีกทีนะคะ นกกระจิบเหรอลูกเหรอ นกกระจิบอยู่ตรงนี้เอง หิวข้าวแล้วเหรอ
หิวข้าวแล้วเหรอ
กล้าก็จะมามองแล้วเหรอลูก ปะกล้าลงก่อนนะครับ นะ นกกระจิบมองหาแม่เขา นี่ครับ
พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่
นี่นะคะ
พ่ออยู่ไหน
โอเค
พ่ออยู่ไหน
พ่ออยู่ข้างในบ้านแล้วลูก นี่ค่ะ โอเค
พ่อครับ
หิวข้าว หิวอาหารแล้วเหรอ นกกระจิบน้อย รอก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่หนูคงมา นะคะผู้ชม ธรรมชาติมันก็อยู่แบบนี้เนาะ โอเค โอเคค่ะ น้องกล้าอยากส่อง แต่คงไม่ให้ขึ้นไปหรอกนะคะ นี่ค่ะ เห็นยังครับ ลูกนกน้อยนะ ลูกนกกระจิบน้อย
มันอ้าปากรออาหารอยู่
มันรอแม่มันมาป้อนอาหารนะ เหมือนกล้ารอกับข้าวจากป้าเลย
ป้า
อ้าปากกว้างๆหรือยัง โอ้ย อาหารยังไม่มาเนาะ รอก่อนครับ
ไป
รอก่อนนะ ไป เราอย่ากวนมันนะลูกนะ
นอนหลับ
โอ้ กล้า กล้า รังอะไรลูกเนี่ย
แม่จะอุ้มให้
รังผึ้ง รังผึ้งเหรอคะเนี่ย
แต่มันเป็นรังผึ้งร้างเลย
มันร้างแล้ว ตัวมันหายไปแล้วนะคะผู้ชม โอ้ มันอยู่ต้นมะนาวบ้านยายนี่เอง
หายไปแล้วนี่
หายไปแล้วครับ หายไปแล้ว มีแต่มะนาวโตงเตง มะนาวเยอะมากเลยนะคะผู้ชม ลูกละ 10 ลูกละ 10 ใครจะสนใจบ้างคะ รังผึ้ง รังผึ้ง โอ้ย เอารังมาทำอะไรดีเนี่ย
สวยจัง
รังผึ้ง รังผึ้งเนาะ
มันไม่เป็นไร
มันไม่มีตัวมันแล้วลูก ไม่มีตัว
ไม่อยาก ไม่อยาก
ไม่มีตัว
ไม่มีตัวแล้วนะคะผู้ชม ตัวมันไปแล้วนะคะ มันทิ้งร่องรอยไว้ให้เราดู โอ้ ธรรมชาติ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติบ้านยายค่ะ มีทั้งนกทั้งผึ้งเลยล่ะค่ะผู้ชม สวัสดีค่ะผู้ชม อันนี้คืออาหารเมนูของคุณยายนะคะ อาหารเช้าวันนี้ อ๋อ มีนี่อะไรครับ นี่อะไรคะ นี่อะไรคะ อันนี้
<laughs>
ลิ้นจี่เขียวเหรอ
ทำไมมันเป็นสีนี้อ่ะ
ว้า
ลิ้นจี่สีเขียว
โอ้ มีห่อน้ำพริกอีกอยู่ตรงนี้
มันหวานมากเลยอ่ะ
ก็ใช่ไง ให้แป้งลูกหนึ่งให้กินก่อนแป้ง
อ๋อ ยังมีปูอีกนะคะผู้ชม อาหารมื้อเช้านี้ ไม่เช้าแล้วค่ะ สายแล้ว มาหาคุณยายสายละ โอเค อัปเดต อัปเดต จะได้มีคลิปให้ชมนะคะผู้ชม นี่นะคะ ยายก็สาละวนกับการอุ่นกับข้าว โอเคค่ะ